ชาธิปไตย อุดมการณ์ทุกคนจำได้ ประชาธิปไตย ประชาชน ของมวลประชาโดยมวลประชาเพื่อมวลประชา ประชาธิปไตยก้าวหน้า
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกผู้รักประชาธิปไตยและห่วงใยบ้านเมืองทุกท่านครับ เรายังอยู่กับการชุมนุมคณะราษฎรนะครับ คือวันนี้อัดหลังจากเขาเกิดเหตุการณ์ชุลมุนกันนะครับ วันนี้จะมาด่าคนที่สร้างสถานการณ์ขึ้นมานะครับหรือเฟกสถานการณ์ขึ้นมาให้มันเกิดความรุนแรง ไม่รู้แหละ มันจะเป็นจุดประสงค์หรือมันจะเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับการขัดแย้งกับร่วมร่วมสถาบันหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่การสร้างสถานการณ์อะไรต่างๆนะครับ วันนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่คลิปเราจะไม่ยังเอายังยังไม่เอามาเปิด เพราะว่าเราจะด่าไว้ก่อนนะครับ คือวันนี้นะครับมันเกิดเหตุการณ์ยิงกันนะครับ ซึ่งไม่รู้มันเป็นฝ่ายไหนหรือมันเป็นฝ่ายไหนนะครับ มาจากไหน มันสร้างสถานการณ์ให้เกิดใส่ร้ายการใส่ร้ายขึ้น อันนี้คือการขอประณามทันที และตำรวจทำหาทำเหวอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ ยืนนิ่งทำหอกอะไรกันอยู่นะครับ ที่อยู่ตรงนั้นเป็นพันนายนะครับ ทำอะไรอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องฝากบอกไว้ด้วยว่าทำไมถึงไม่ดูเหตุการณ์นะครับ ประชาชนจัดการกันเองครับ แล้วก็มาใส่ร้ายประชาชนว่ากาดยิงกัน ว่าโน่นยิงกันนะครับ ควรศึกษาก่อนแล้วก็ทำคดีก่อนนะครับ ไม่ใช่ออกมาซีซัวพูดซีซัวนะครับ มันจะกลายเป็นเสียเกียรตินะครับ พูดเป็นตุเป็นตะว่าอย่างโง่นอย่างนี้ทำเป็นรู้ดีนะครับ ทั้งที่มันจริงๆมันก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ต้องพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่เห็นเมื่อวานแล้วก็โกรธมากนะครับ ไม่รู้ทำหอกอะไรกันอยู่นะครับ แล้วเมื่อวานก็มีเหตุการณ์ต่างๆมากมาย เมื่อวานมีคนโดนแกล้งนะ ตำรวจโดนแกล้งกินแกงหม้อใหญ่ๆไปเลยนะครับ เขาประกาศว่าจะไปสำนักทรัพย์สินนานแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อวานโดนแกล้ง เอาตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ที่เป็นบริษัทของ น่าจะจำไม่ผิดนะ เป็นออสเตรเลียหรือว่าอังกฤษจำไม่ผิดนะครับ นะครับเอาไปกั้นนะครับตอนนี้เขากำลังจะ เล่นงาน นะครับถือว่า ทำความผิดกับองค์กรเขานะ เพราะว่าถือว่าเขาไม่ได้ยินยอมหรือว่าอะไรนี่แหละนะครับจำไม่จำไม่ได้เหมือนกันแต่ เหมือนมีข่าวมานะครับ แล้วก็ตำรวจก็ เอาสีไปทา นี่มันคือการแก้ปัญหาที่สูงสุดแล้วเหลือนะครับ แล้วก็โดนแกงหม้อใหญ่ๆนะครับ เอาตู้คอนเทนเนอร์ที่ไม่รู้จะไปตั้งไว้ทำหอกอะไรนะครับ เอาไปตั้งไว้นะ ทั้งที่มันก็ไม่ได้มีคนไปอยู่แล้วนะ เพราะเขาย้ายที่มันโดนแกงไง มันมันมันโดนโง่มันมันโง่เง่าขนาดนั้นเชียวนะครับมันโดนหลายทีมันโดนหลายรอบนะครับ มันก็ยังไม่เข็ดนะครับมันก็ยังโง่อยู่อย่างเดิมนะมันโง่ตามนายมันนะครับ นายมันโง่ยังไง ก็โง่อย่างนั้นตามเด็กเขาไม่ทันนะ เพราะเด็กเขาฉลาดกว่า ครับพวกนี้แม่งโง่นะ พวกนี้มันไม่มีกลยุทธ์นะครับทำตามนาย กันอยู่ในห้องแอร์ อันนี้คือความดักดานโตตมนะครับ อันนี้จริงๆนะ เมื่อวานไปที่ scb นะครับไทยพาณิชย์ มีการโจมตีสถาบันนะ แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ รายใหญ่ต้องใช้รายใหญ่ รายใหญ่เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วเงินตรงนี้นะครับการถือหุ้นครั้งนี้นะครับ ใช้ทำอะไรนะครับอะไรต่างๆมีข้อสงสัยมากมายมีการปราศัยนะครับ เพื่อที่จะล้วงลับความรู้ไอ้ความ ลับ ของ การถือหุ้นนะครับหรือการใช้เงินอย่างผิดปกติบินไปบินมาต่างประเทศนะครับมีการใช้เงินหัวไปหัวมานะครับอันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันอีกภายหลังนะว่ามันเป็นยังไง แต่ว่า เหตุการณ์เมื่อวานนะครับรู้สึก สะเทือนใจอย่างมากนะครับแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะว่าเป็น กลุ่มนักเรียนนักศึกษาเท่านั้นเองนะครับ เยาวชนนะเท่านั้นเอง เป็นเด็กเป็นอะไรนะครับซึ่งอันนี้ไม่น่าเกิดและคนที่มัน สั่งการหรือมันทำเรื่องพวกนี้ออกมานะครับมันก็ควรจะได้รับผลกรรมที่แท้จริง ไม่รู้แหละว่าใครสั่งหรือมันจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะครับมันไม่ควรเกิดขึ้น แล้วกำลังจะเลิกแล้วด้วยนะครับม็อบกำลังจะยุติการชุมนุมแล้ว ก็ไม่ควรเกิดนะครับเขากำลังจะเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ขอประณามคนที่กำลัง คิดแผนชั่วพวกนี้นะครับ สร้างสถานการณ์อะไรต่างๆจะยึดอำนาจ จะหวงอำนาจไปถึงเมื่อไหร่นะครับ อำนาจไม่ได้อยู่กับคุณนานนักหรอกเพราะว่าประชาชนเริ่มไม่ชอบคุณแล้ว แล้วประชาชนยอมมาต่อต้านคุณ นะครับ พวกกลุ่มเสื้อเหลืองก็เหมือนกันนะครับ พวกที่แม่ง เฮลเฮลตัวใหญ่ๆเนี่ยพวก พวกอะไร ไทยภักดีไทยภักดีดีเนี่ยนะ นะครับที่แม่ง ดักรุมกระทืบมั่งจะดักทำร้ายคุณธนาธรนะครับมีหลายเหตุการณ์หลายพื้นที่แล้วนะครับ ที่กลุ่มม็อบเสื้อเหลืองเนี่ยมันไปสร้างความวุ่นวาย ต่างๆมันจะดักทำร้ายนักศึกษาจะดักทำร้าย คนไปหาเสียงนะคนมันจะไปหาเสียงนะแต่ ห้ามอันนี้เป็นผิดผิดกฎหมายด้วยนะอันนี้นะ อันนี้จะเข้าข่ายผิดกฎหมายด้วย มึงจะเปิดมึงจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องดูความเหมาะสมดู อะไรนะแต่นะต้องดูด้วยไม่ใช่อะไรก็จะ ทำให้มันเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วก็ทำให้มัน ไม่ได้ ดีขึ้น อันนี้ไม่ได้ดีขึ้นเลยไม่ได้พูด โจมตีนะแต่ว่าพูดเอา ความถูกต้องนี่คือความถูกต้อง ที่จะเกิดมันต้องเกิดขึ้นแน่นอน นะครับ อ่านะ ฝากไว้นะครับคนที่มันยังคิดชั่วคิดร้ายกับ กับนักศึกษานะครับที่เขามาต่อสู้อย่างสันตินะครับตอนนี้ ถ้ามันยังคิดแผนชั่วจะ ก่อการปฏิวัติหาเหวอะไรของมึงนะครับเขามีคู่มือการ การต่อต้านอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดต่อ รัฐประหารเมื่อไหร่นะครับออกมาต่อสู้กันแน่นอนนะครับเจอกันแน่นอนนะครับ วันนี้รู้สึกพูดตะกุกตะกักผิดผิดขัดขัดนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ติดตาม ได้เสมอๆนะครับจะมีการสรุป นะครับ กันทุกวันเลยนะครับถ้ามีประเด็นใหม่ๆนะ เออช่วงนี้ถ้ามันยังไงมันไม่ทันนะครับจะมีคนมาสรุปให้แทนนะครับเป็นคอมพิวเตอร์มาสรุปให้แทน นะครับอย่างที่สองคลิปที่ลงไปนะครับ อันนั้นไม่ทันจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้มัน เรื่องมันเยอะมากแล้วก็ จะพยายามลงคลิปทีๆแล้วกัน ช่วงนี้ต้องให้คอมพิวเตอร์ช่วยนะครับ คอมพิวเตอร์อ่านสองคลิปไปนะครับไม่รู้ไม่รู้ถูกใจทุกท่านหรือเปล่านะครับต้องขออภัยด้วยถ้าไม่ถูกใจนะครับจะมา จะพยายามจะมาทำเองทั้งหมดนะครับแต่ว่า อาจจะไม่ทันใจทุกท่านด้วยนะครับต้อง ขอขอทานอภัยเพราะมีคนเดียวทำคนเดียว นะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอกราบขออภัยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าถูกใจนะครับแชร์แชร์ไปเยอะๆนะครับกำลังใจของท่านทุกท่านมีความหมายนะครับ ถ้าเราไม่ได้พวกท่านนะครับเราก็จะไม่ได้ทำคลิปแบบนี้แล้วก็จะไม่มีกำลังใจด้วยนะครับ หนึ่งกำลังใจคือหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับ หนึ่งผู้ติดตามนะครับคือผู้สำคนสำคัญเท่านั้นนะครับ อ้าวไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ